มากินข้าวพี่น้องจ้า บ่ได้พ้อพบพ้อกันหลายมื้อ บักแตงโม หมากเกษตร <laughs> ผักนอก ปลาในโอ่ง ตำบักแตง มา ก่อนมันสิตัดข่อย ข้าวเหนียว กินข้าวกับผลไม้มื้อนี้มาค่ะสวัสดีค่ะมาจ้าพี่น้องจ้ามากินข้าวนำกัน เฮ็ดไปซั่นละ <laughs> เบิ่งสภาพเมื่อคืนพี่น้องมื้อนี้ทั้งลมทั้งฝนเอ้ยฝนย่อยๆอยู่ฝนก็สิมามื้อแล้วบ่มาแล้วลมแห้งกันโชก แล้วก็แดดแต่ว่าแดด เย็น ลมแดด ใกล้สิเป็นสี่ฤดูแล้วพี่น้องมามามา กินไป ขอพักในเดือนนี้ เฮ็ดทำความสะอาดบ้านอยู่หม้องเก่าแล้วอยู่มุมเก่าแล้วลงไปบ่ได้มันลมลมแห้ง ไป อืม ผักเกษตร กฐินบ้านเฮาล่ะ อันนี้กฐินใหญ่แล้วบ่แม่นกฐินน้อย อืม อืม เดี๋ยวพอตัดเอง แล้วค่ะพี่น้อง ทอดปลาสองตัวคนละตัวกับผู้เฒ่า บักแตงโมคนละซีก ป้าเพิ่นมาขายให้มื้อเช้านี่เพิ่นไปตลาดลาวเมื่อวาน ไปนี่ก็ผักนอก นี่สาก็ จักได้ค่ำก็พอจะขึ้นแล้ว พริกหกเม็ด ทอดเกลือ บ่มันทอดเกลือทอดใส่น้ำมัน ได้เท่าใดเอาเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ โทรศัพท์ขนไปทางเขาแล้วออกบ้านในเขาศูนย์เขาอยู่ อืม อืม <laughs> ก็เพราะมันจะขึ้น กินยาไปก็โดนแล้ว อืม แล้วว่าตัดได้ลูก บ่ใส่ไม้มึง ใส่หัวล่ะมันสิล้วน พอได้เห็นหน้ากันพี่น้องจ้าไป ข่อยหนาวก็สู้อากาศบ่ได้ตั้งแต่ก็ตกเลือดมากพุ่นละ คนอื่นเขาอุ่นอากาศอุ่นเจ้าของนี่โอ้ยหนาว อีกหน่อยเดียวก็หนาว อาบน้ำบ่ได้ต้มน้ำอาบ เร็วๆเนี่ยรูปลำๆเนี่ย พอได้ลงคลิป ลงหลายมือแล้ว โทรศัพท์มันล้วน อืม <laughs> ตกใจหมด ตำบักแตงป้ามันก็มาขายให้มื้อเช้านี่แตงบักแตงตำแล้วก็บักแตงอันนี้ แตงโม อืม ปากก็แซ่บๆ บ่อันฟื้นดอกพี่น้องโอ้ยอากาศ อืมต้องวื้อๆ ดีฝนมาแล้วล่น มื้อนั้นว่ามันฝนตกแล้วสวดๆมาคราวหนึ่ง น้ำขึ้น หรือร้อนก็บ่รู้ <laughs> แต่ว่าเขาว่ามันสิมาอยู่ห้ำดอกบักมีบักม่วง บักม่วงดอกดอกดอกมัน แต่มันสิกลับไปเลยพี่น้อง ไอ้ทายให้เบิ่ง คนจำโทรศัพท์ก็เที่ยวลบเที่ยวลบ <laughs> มื้อไหนมันอากาศดีๆบัดนี้เข้าไปในสวนมันอยู่ให้เพิ่นเฮ็ดให้ มันมีเวลาไป ข้าแต่หนาว ขับรถก็เป็นตะคริว <laughs> อือหือ แซ่บอยู่เด้ อืม อืม ก็พอจะขึ้นแล้ว <laughs> พอจะขึ้นแล้ว <laughs> กินข้าวกับบักแตงโมละบาด <laughs> มันจะไปบ่รอดแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ย แดดเปรี้ยงๆ เย็นจ้อยๆ <laughs> เป็นไปทั่วทีมแสดงนะเจ้าบัดนี้ <laughs> พอจะขึ้น อ่ะ ตกมาปีนี้ย่ำแย่พี่น้อง เอาแล้ว เขาก็ปึกแตงโม <laughs> ต้องซื้อคลิปบ้างเลยอ่ะ บ่กินก็บ่ได้เด้อ มื้อละเที่ยก็ยังดี ชีวิตมันสิบ่รอด <laughs> โอ้ผู้ใดเคยเป็น มาแล้ว แบตเตอรี่ของคุณจะหมด อ่าพี่น้อง ค่อยกินไปบัดเนี่ย ไปไหว บอกแล้วว่าแย่กว่าเป็น เดี๋ยวไม่ได้ตัด กินอยู่นี่ล่ะ แค่สิตั้งชื่อวันนี้ ขอบคุณค่ะ <laughs>